สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เราก็จะมาชมเมือง San Quirico d'Orcia สำเนียงถูกต้องไหมเนี่ย อันนี้ประวัติของเขานะคะ ยัง ต้องไปแปลก่อน ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเหมือนกัน ไปชมไป อันนี้จากลานจอดรถก็เดินขึ้นบันไดไปนะคะ ท่านเนี่ยป้าไหว <laughs> เพราะยังเช้าอยู่ เพิ่งทานเบรคฟาสต์มาอิ่ม ป้ายังไหว เดินเดิน มีต้นสน มีต้นโอลีฟปลูกอยู่ เรียงราย จ๊ะเอ๋ ไปทางไหน
ถ่ายคน
ฮัลโหล หน้าตาสดใส
นอนเป็นอิ่ม
นอนอิ่มกินอิ่มนอนหลับ เจอน้องเหมียวหนึ่งตัว เจน น้องเหมียว
ที่โรงแรมก็มี
นี่ก็คือวิวโดยรอบนะคะ
โอ้โหดูหาง
น้องเหมียวมาหาแล้ว หางยาวมาก ฮัลโหล โอ้ น่ารักอ่ะ
เมียว
ต้อนรับแขก
เมียว
เราเป็นนุช เราเป็นนุชมาจากไทยแลนด์
เมียว
ขนนุ่ม
น้องเหมียวมาเป็นไกด์ให้หน่อย
เดี๋ยวล่มโดด
<laughs> หลบทางให้คนสวยเดินหน่อย สังเกตดูนะคะ ที่ยุโรปก็จะมี แก๊งกะเหรี่ยงแก๊งเนี้ยค่ะ ที่กางร่ม
แก๊งกะเหรี่ยงนั่นเหรอ
จีขึ้นไปยืน ถ่ายไหม
<laughs> คืออะไร
แม่ให้แม่ถ่ายก่อน
ถ่ายไหม
ถ่ายกันเลย เดินขึ้นละ ดูแนวต้นสนสิ สวย เซนโซยูเนสโก ตัวตึกก็จะเป็นหิน พื้นก็หิน ลูกศรให้มาทางนี้ก่อน นี่ค่ะท่านผู้ชม เราจอดรถอยู่ข้างล่างนู่นแล้วก็เดินขึ้นมา ก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วิวเป็นไงคะ และแสงแดดก็ดีมากด้วย คือถ้ายืนตากแดดก็จะแสบๆ แต่ถ้าอยู่ในร่มนะก็จะมีไอเย็น ไอเย็นปะทะเข้ามา จีนไปทางไหนดี มาทางนี้ก่อนไหมไป มีความแสบหน้าผากแล้วหนึ่ง เพราะแดดแรงมาก อ๋อ เดินมาเจอประตูทางเข้าหลักนะคะ ก็จะเป็นซุ้มหิน หินภูเขา ประดับดอกไม้สวย นี่นะคะ ทางขึ้นหลักของเขา ก็จะเป็นเหมือนป้อมปราการนะ ใช่ ไปตามลูกศรที่มาทางนี้ เดินต่อค่ะ คือธงสัญลักษณ์ประจำเมืองเขาเหรอ ลายขาวดำ คือสีตึกมันจะสีแบบว่าน้ำตาลอ่อนๆค่ะสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน แต่พอมันมีสีธงประดับ ก็เลยทำให้แบบดูมีชีวิตชีวาดูเมืองดูสดใสขึ้น หน้าต่างเขาจะทาสีเขียว มันดูขลังอ่ะ คือเขาสร้างเมืองสร้างตึกทีหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้หินธรรมชาติของเขา ซึ่งมีอยู่เยอะมากมายเลย แล้วมันก็จะแบบอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ไม่พัง ดีอ่ะ มีดอกไม้ ต้นเล็กต้นน้อยปลูก หน้าบ้าน ดูเรียบร้อยสะอาดนะคะ ไม่มีขยะเลย นี่ต้นอะไรอ่ะ ดอกเล็กๆ สาวน้อย สาวน้อย
สาวน้อยไหน
ลาจากน้องแมวละ เหนื่อยยัง
ครับ
ไป อ๋อ ในนี้มีโรงแรมด้วยเหรอ เนี่ย
Hotel โรงแรม ตึกสีเหลืองมาเป็น hotel
แล้วผู้คนไปไหน ผู้คนยังไม่เห็นเลย ผู้คนพื้นเมืองพื้นบ้านเขาเนี่ย ยังไม่เห็นเลย นี่ค่ะโรงแรม โอ้ เงียบสงบดี เป็นเพราะวันอาทิตย์ด้วยไหม ร้านรวงเลยปิดเนาะ
วันอาทิตย์
ก็เลยมีแต่นักท่องเที่ยวเดิน สวนกันไปสวนกันมานิดหน่อย
เมืองโซนนี้น่าจะหน้าต่างยังเหมือนกันหมด
มันจะอีกอารมณ์หนึ่งกับโดโลไมท์เลยจะคนละอารมณ์ไปเลย โดโลไมท์ก็จะเขียวทั้งเมืองทั้งภูเขา นี่ไงเขามีแผนที่บอกด้วย
ดูเลย
เวียฟรานซิส เกนา อ่านออกปะ
ซานซิโลดีอเชีย อ่านว่าอะไร
แทนจิ
ซานซิโล
ได้
ซานอะไร ครีโก
ควิริโค
วิลิโคเด
ดีอเชีย
ดิออเชียอาราดิโคฟานี
ออเชีย แปล
หมอเหรอ แปลไม่ได้เพราะเป็นภาษาอิตาลี
อยากรู้จังว่ามันสัญลักษณ์อะไรในผ้าผืนสีแดง นี่ดูโอโม่ป่ะ
หืม
ดูโอโม่ไหม คือโบสถ์อะ
ดู
ดูโอโม่
ถ่ายหน้าโบสถ์ก็ได้
อืม
Questa. Chi se ne frega,
ไม่ใช่ทางเข้า จะดูว่าโบสถ์สวยไหมข้างใน ไปดูกัน อ๋อโน่ทางนี้ไม่ให้เข้า ทางนี้ไม่ใช่ทางเข้า ทางนี้ป่ะ
ซากเรือ เรืออะไร
ไม่ใช่นะ หรือว่าเขาวันนี้ไม่ให้เข้า เพราะว่าอาทิตย์โบสถ์ก็ต้องเปิดสิ อ่ะ ไม่ให้เข้าก็ไม่เข้า ปิดใช่ไหม ไม่ให้เข้าใช่ไหม อ่ะ เข้าได้เหรอ ไป อยากเห็นการตกแต่งข้างในโบสถ์ อ่ะ สาวๆกำลังหลง
เดี๋ยวก็
กับดอกไม้ไฮเดรเยีย
ดอกไม้นำโชคของเองแม่ไทเรีย
โทนม่วงชมพู ดอกไม้นำโชคเหรอ
ก็
ใครบอก
ใครบอก
<laughs>
สีแดงก็สวย ดูไกลเหมือนเฟื่องฟ้า